สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 แล้วก็จะมาแนะนำทีมธาตุน้ำด้วยนะครับว่าดีอย่างไรปั้นได้ยาวๆหรือเปล่านะฮะก็ไปดูอากาศก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันเขตรับโปเกมอนโอเคอากาศมาฝนตกหนักนะครับตอน 13:48 น.ถึง 14:48 น.แล้วก็ฝนตกหนักมากนะฮะตอน 18:12 น.ถึง 19:12 น.นะครับเป็นเวลาด้วยการอย่างละ1ชั่วโมงกลยุทธ์นะฮะโปเกมอนที่จะออกมาก็คือฝนตกหนักนะครับก็นี่เลยฮะเคโรมัตสึนะครับส่วนฝนตกหนักมากนะฮะก็จะมีลูเกียแล้วก็อีกตัวเป็นอะไรเนี่ยแหละต้องรอหรือไปหาดูนะครับตรงนี้นะฮะแต่เหมือนจะมีมาแล้วนะครับส่วนเขตระดับต่ำก็ทันเดอร์นะฮะมีทันเดอร์ออกนะครับก็สามารถไปจับกันได้นะครับส่วนใบระดับสูงนะเห็นมีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับก็หาได้จากกิจกรรมใช้พลังกายนะครับหรือกิจกรรมเติมตังบางกิจกรรมนะครับโอเคตามนั้นเนาะเอาล่ะเรามาเข้าเรื่องทีมน้ำกันเลยดีกว่านะฮะทีมน้ำมีอะไรบ้างจริงๆทีมน้ำนะครับใช้แค่ไคโอกาอาเซอุสนี่ก็ได้หลากหลายแล้วนะฮะถึงไม่ได้เก่งในเรื่อง PP มากแต่ในเรื่องตีบอสในเรื่องโปเกมอนรุ่นวายหาเพชรได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ใช้ในการผ่านด่านได้ด้วยนะฮะก็ด่านปกตินะฮะด่าน master ผมไม่ผ่านนะครับแต่พอได้อาเซอุสแต่พอได้อาเซอุสธาตุน้ำมานะครับแผ่นเหล็กแค่บวก3เองก็สามารถผ่านได้แล้วนะฮะอันนี้ผ่านยากมากนะครับจริงๆก็ใช้เวลาผ่านนานพอสมควรนะครับเดี๋ยวเข้าไปให้ดูแล้วกันสักนิดนึงนะฮะเอาพลังกายหมดอ๋อรอบหมดนั่นเองนะฮะก็ให้ดูไม่ได้นะครับโอเคเราเข้าไปดูในด่านนี้ก็ได้เนาะนี่นะครับ ก็ อาเซอุสนะฮะจะได้ buff ของไคโอกา เมื่อไคโอกาเปิด buff นะฮะก็จะทำ <laughs> ความเสียหายได้มากขึ้นนะฮะหรือ damage จะแรงขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วก็ยังไงอ่ะ มันโหดอ่ะมันเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับเยอะพอสมควรนี่เห็นไหมฮะ ขอแค่ได้ลงนะครับมีจุกมีร้องกันบ้างล่ะนะฮะลงหัวแล้วเซเลบีไม่สามารถล้าง buff คือประเด็นเลยนะฮะมัน หาชิปกันได้ทุกคนนะครับแล้วมีกันได้ทุกคน ก็เป็นหนึ่งทีมที่เอาไว้ผ่านด่านได้เลยนะด่านหลังๆด่าน master เนี่ยสามารถทำยาวๆได้เลยนะครับ ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรนะฮะตัวนี้เดี๋ยวมารีวิวนะฮะรู้สึกว่าโหดมากนะครับก็ตีไปนะติดหลับลดป้องกันนะครับ ถือว่าเด็ดเอาเรื่องอยู่ในระดับหนึ่งเลย นะครับเห็นไหมตีปุ๊บติดหลับติดหลับหมดทั้งตี้เลยโอเคให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะมันสามารถช่วยในการผ่านด่านได้เยอะพอสมควรจริงๆผม กลับไปเก็บ4ดาวก็ได้นะแต่ต้องใช้เวลาเยอะนะก็เลยยังไม่ได้ไปเก็บนะครับโอเคทีมหลักๆมีเท่านี้นะฮะส่วนไคโอก้านะฮะจะเอานิสัยขี้ขลาดก็ได้เพื่อเอาความไวมาเปิด buff ส่วน อาเซอูสนะครับจะเอาโบราณหรือขี้ขาดก็ได้แล้วแต่สะดวกเหมือนเดิมนะครับ แผ่นธาตุน้ำเนี้ยก็พยายามซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ บวก 3 หรือถ้าอยากทำยาวๆเลยก็ซัดสักบวก6บวก7นะครับหาได้จากถุงของขวัญนะฮะก็อยู่อีกวันหนึ่งคือวันที่ 9 นะครับ อยู่ถึงวันที่ 9 เลยทีเดียว ยังไงก็ <laughs> ซื้อกันด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อ วันที่ 9 นี้ตอนตี 4นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าวันที่ 9 9 โมงทำไมมันหมดแล้วนะฮะก็วันที่ 9 ตอนช่วงตี 4นะก็หมดแล้วนะครับ ตัวลิงก์ผมว่าหากันไม่ยากเนาะลูกเกียอาจจะเติมได้ในครั้งแรกนะครับ หรือไปจับเอาก็ได้พรุ่งนี้นะครับในเขตส่วนมิวทูก็หายากพอสมควร แต่มิวธรรมดานะ ต้องบวกนะครับ ไม่บวกก็ได้นะ แล้วแต่ คนที่ชอบเลยดีกว่านะ แต่ผมว่าเป็นหนึ่งในทีมที่น่าปั้นเอาไว้ฟาร์มได้ยาวๆนะสำหรับทีมไคโอกาอาเซอุสเซเลบีนะฮะเซเลบีก็หาไม่ยากมาบางกิจกรรมนะครับ โอเคทีมแบบนี้นะฮะก็ใช้ได้ยาวๆเลยครับ บวกไปเลย ยัดไปเลยในการฟาร์มนะ ย้ำก่อนนะครับ ค่อยหาทีมหลักมาตอนหลังก็ได้ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again นะครับ
I'm screaming something to you, whatever something to me. 答えを遂げた先だけが I'm screaming something to you, whatever something to me.